สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คิงดั้มซิ่ง วันนี้ก็มาเอาเจ้า L40 มาดึงเจ้า L50 มาดูว่าจะขึ้นไหม ส่วนเจ้า L50 ก็ได้ติดลมนะ มาดูว่าจะแรงไหม จะขึ้นง่ายหรือว่าขึ้นยาก เอา โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยว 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 ถอดหาง ถอดหาง เอาหางออกก่อน งานนี้ต้องเอาหางออกก่อนครับ ไม่งั้นก็ไม่ขึ้นหรอก จมจะมิดล้อแล้ว ครึ่งล้อไปเรียบร้อยแล้ว L50 ทีมงานอะไรนี่ ส.สุรีรัตน์ทีม มาเจอทีมงานผู้ใหญ่โอ๊ต ตรงนี้ก็อยากจะน่วมหน่อย ฮะ บ่ เบิ่งหม่องขุดต่อ หางานเพิ่มอีกแล้วนี่ <laughs> ถอดหางก่อนครับแป๊บนึง ทีแรกก็ว่าจะขึ้นอยู่นะ แต่พอดีพื้นที่ยืนของรถไถเนาะ มันไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าหน้าฝนมันจะน่วมหน่อย มาดูกันว่าถอดหางจะขึ้นไหม คอยชมครับ เอา หางถอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูก่อน เดี๋ยวตี้ เดี๋ยว เบิ่งเขาในตี้ โอ้ย เอา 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 ใครจะเป็นใคร
มื่นหัวยาว
ลองเบิ่ง เอาไปทางนั้นเบิ่ง ไม่ขึ้นนะครับรอบนี้ เดี๋ยวรออีกรอบนึง เอา ไม่ลุงก็ร่วงครับ อันนี้ ขึ้นไหม อีกรอบหนึ่ง เอา เอา กระเดว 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 ไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเข้าป่องใหม่ เออ โอ้ ไม่ได้ครับ เอา ดู ไม่ขึ้นรอบนี้ก็คงไม่ขึ้นแล้วล่ะครับ งานนี้ เอา โอ้ พอ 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 ไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้ว ล็อกล้อขึ้นเอา เหยียบล็อกล้อติล่ะ เออ ไวๆ แน่หัวหั่น เออ เร่งเครื่องนำ พอ พอก่อนติล่ะ กะปลดโซ่ก่อน
ไป ไป ไป
เรียบร้อย ไม่ขึ้น
ยืนหันก็อยู่
มันลงแฮงโพด
เอานั่นลุงขอใหม่วะ
โอ้ย
จะมาจ้างให้พวกคุณต่ออยู่บ่จ๊ะ
ตายอีงานนี่รูปดิ
สิมาลักสวยผู้เดียวบ่ตินี่
น้ำขึ้นหลายบ่
อยู่ไส คลิปนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะเอาแมคโครมาดึงเอา เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ